ชมนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางวันนี้นะครับ นางพญาจะพาไปตำลาวเด้อครับเด้อ สาธุเด้อองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ ให้ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อครับเด้อ นี่ก็เป็นองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ให้เพิ่นมาจุดใส่ธูปให้คือเก่านะครับ เมื่อวานบ่มีโชคนะครับ ในรัฐบาลไทยกับนางพญานะครับ วันนี้ให้ไปตำลาวนะครับ กับนางพญานะครับ รอติดตามนำกันเด้อครับเด้อ ว่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ที่เข้ามาดูในไลฟ์สดนะครับ เป็นช่องใหม่ของบุญธรรมนำโชคด้วยครับเด้อ แนวทางโชคลาภทาง Facebook นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ของลับสายเขมรนะครับ เดี๋ยวแอดมิน จะเดินทางไปติดตามให้เด้อครับเด้อ ลับสายเขมร 462 แตก 3 โตนะครับสำหรับแนวทางของลับสายเขมรนะครับ สำหรับแนวทางของ ลับ อิสราเอลนะครับกับผมมีโชคด้วยครับเด้อตามต่อเลยครับในงวดวันที่ 16 นะครับ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับเดี๋ยวเพิ่นจะให้แนวทางนะครับ เพราะว่าเพิ่นโชคดีมาหลายงวดด้วยครับเด้อรับอิสราเอลนะครับ รับอิสราเอลเพิ่นก็ถูกมาหลายงวดติดนะครับอ่ะงวดนี้ก็ยังบ่มีโชคนะครับ ติดตามต่อนะครับ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ เดี๋ยวให้นางพญาเพิ่นจุดใส่ธูปให้นะครับ ตำลาววันนี้นะครับ ก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ429เมื่อวานนะครับ มาขอรัฐบาลไทยเพื่อเพิ่นให้ตำลาวมื้อนี้นะครับ โตใหม่เพิ่นจะเขียนให้โตใดนะครับ รอติดตามด้วยกันนะครับ ทางไลฟ์สดนะครับ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องใหม่ของบุญธรรมนำโชคด้วยครับเด้อ สำหรับแนวทางนะครับ ที่แอดมินได้เสนอไปก็ติดตามในช่อง YouTube บุญธรรมนำโชคนะครับ และทาง Facebook นะครับ แนวทางโชคลาภนะครับ เป็นช่องแนวทางโชคลาภนะครับ ผู้ใดเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ มารอลุ้นกันนำกันนะครับวันนี้นางพญาจะเขียนให้ตัวใดนะครับสำหรับแนวทางตำลาวนะครับตำลาวมื้อนี้เด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางตำลาวของปู่องค์ดำนะครับ เมื่อเช้านะครับแอดมินก็เดินทางไปขอตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำนะครับเมื่อเช้าปู่องค์ดำเขียนให้นะครับ3ตัวชัดเจนนะครับเอาสมมติปากกามาจดไว้เด้อครับเด้อ เพิ่นเขียนให้นะครับ014นะครับ014 401นะครับก็อย่าลืมตัดวินวิน2ตัวเด้อครับเด้อ1441 1001และ4004นะครับ หากผู้ใดยังไม่มีโชคกับรับอิสราเอลนะครับรับอิสราเอลเพิ่นให้มานะครับ141นะครับ เอาให้ไปตำลาวกับปูองค์ดำเด้อปูองค์ดำเพิ่นเขียนให้ ตัวเลขคล้ายๆรับอิสราเอลนะครับเมื่อวานไม่ออกรัฐบาลไทยของรัฐอิสราเอลนะครับอาจจะไปออกตำลาวนะครับกับพิจารณาเด้อครับเด้อ มาเบิ่งตัวเลขของนางพญาวันนี้นะครับมันจะเขียนตรงกันบอกกับปูองค์ดำนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่มาติดตามทางไลฟ์สดนะครับก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับเพราะว่า FC จะมาถามตัวเลขแนวทางนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะครับนางพญาจะเขียนให้ตัวไหนวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ อ๋อนมัสการปู่บอกครับ ผมมาอยู่บ้านนี่ครับ ผมกลับมาบ้านตามมาไปเฮ็ดธุระให้ปู่ ฮะ <laughs> รับอิสราเอลผิดครับ เขาจะรับสายเขมรครับ
โอ้ย เจ้าละบ่คือนอดปู่ด้วงกับย่าแดงเนาะ
เนี่ย ผมก็ไม่ได้ไป ปู่ให้บ่ครับเมื่อกี้
โอ้ย เพิ่นก็ให้แหละเนาะ
โอ้ย เสียดาย เสียดายปู่
26 46 66 86 ปู่ด้วงให้
บ่ครับ โอ้ เสียดายอยู่ ผมก็เดินทางไปบุรีรัมย์แม่ปู่
เออ ก็เห็นว่าเจ้าไปพุ้น ข้อยก็เลยบ่กวนเจ้า
ครับ น่าจะโทรไปหาผมเนี่ยปู่
เออ ย่าก็ให้เลขลาวมื้อนั้น 47
บ่ครับ
เจ้าก็พากันมาเนาะ อันยามมันสิได้ก็ต้องบ่มาก็แต่ง่ายอยู่
<laughs> ปู่อย่าเพิ่งศูนย์นะปู่ เดี๋ยวผมจะไปหาอยู่
มื้อนี้มาประชุมมื้อนี้
ครับ ครับ
ประชุมอยู่อำเภอไป
ครับ กลับจักโมงล่ะปู่
แลงนี่ลาวบ่แม่นบ่เอ้ย
แม่นอยู่ครับ วันพุธครับ วันพุธที่ 2
ของปู่นั่น ของปู่ด้วงมันสิยังอยู่ 66 กับ 26 เลขลาว
ครับ มีจักชุดปู่ จะให้จักชุด
สี่ชุดเท่านั้นเด้ เพิ่นบ่ให้หลายได้ชุดเดียว
เดี๋ยวผมจะเอาสมุดปากกามาจดไว้ให้เด้อปู่เด้อ เพิ่นบอกครับปู่ ครับ เดี๋ยวเด้อปู่เด้อ หาปากกาแป๊บนึง เนี่ยปากกาที่ไหนล่ะ อ่ะปู่ ผมจะจดไว้ให้ FC ฝาก FC ตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ครับ ผมก็อยู่กับนางพญาครับ เดี๋ยวนี้ อ่ะ อย่าเพิ่งไปไสเด้อครับ เดี๋ยวผู้ใดเข้ามาดูในไลฟ์สดนะครับ ปู่ด้วงเพิ่นให้แนวทางตำลาวนะครับ เพราะว่าจะเดินทางไปหาปู่ ปู่ก็ติดประชุมนะครับ อ่ะ ปู่จะมีจักคู่กับปู่
มีสี่คู่ ของปู่มีสี่คู่ ของย่ามีสี่คู่
ครับ
ของปู่ด้วง
ครับ
06
06
6
66
86
86
มีสี่คู่นั่นนี่แหละ แต่ว่าซุมนั้นมันออกแล้ว มันยังแต่แค่ 26 กับ 66 กับ 86 ของปู่ด้วง
06 26 66 86 มาปู่เนาะ อ่ะ ของปู่ด้วง
ของย่า
ย่าแดงอ่ะปู่
ย่าเฮาน่ะ 11
ย่าแดง 11 อีหยังอีกปู
11 31
31
51 71
51 71ของยาแดงเนาะครับเนาะมีสี่ชุดคือกัน
แล้วกันกลับในละกลับมาในละคนนึง
<laughs> ข้ามแม่น้ำโขงเลยให้ได้กลับมาจังสิว่าปู
ไอ้ตังอยู่หันเด้อบอก
อยู่ครับเพิ่นไปประชุมมาคือกันครับ
บอก
เพิ่นไปประชุมอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นกลับมาแล้วครับ คุยกับเพิ่นอยู่บ่ครับ เดี๋ยวผมจะเขียนตัวเลขของปูดวงกับยาแดงอ่ะสรุปแล้วของปูดวงจะมี06 66 86 26มีสี่ชุดนะปูเนาะ
อืม
ย่าแดงจะมี11 31 51 71โอ้เน้นหนึ่งตัวนี้หนึ่งมากกว่าปู
เออ
<laughs> เอาตำลาวกับปูนะครับ โอ้
แล้วกลับมาเด้อ
ครับ ไปแล้วกลับเลยเด้อปูว่ะอ่ะนางพญาเขียนให้
อาจารย์เก่าก่อน
ครับนมัสการครับปู
อืม
ครับครับสำหรับ FC นะครับที่เข้ามาดูในไลฟ์สดนะครับ เมื่อกี้นะครับ ปูด้วงย่าแดงนะครับเพิ่นให้แนวทางตำลาวมามือนี้นะครับให้แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อปูด้วงให้มา 4 ชุดนะครับ 06 66 86 และ 26 นะครับย่าแดงให้มานะครับ 11 31 51 และ 71 นะครับตำลาววันนี้นะครับ ในวันพุธที่ 2 กรกฎาคม 2568 นะครับ ผู้ใดเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อสำหรับสายบุญคุณพ่อที่อยู่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลนะครับ เป็นแนวทางของปูดวงนะครับ เพราะว่ามื้อนี้แอดมินกะบ่ได้เดินทางไปหาปูดวงนะครับ ปูเพิ่นโทรมาบอกแนวทางนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ คุณพ่อเมืองอุบลนะครับนี่เด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้นะครับ 06668626 นะครับ ปูด้วงยาแดงให้ 11 31 51 และ 71 นะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะครับ อยากจะไปร่วมทำบุญนะครับแอดมินจะขอบอกบุญนะครับสำหรับแนวทางสำหรับงานบุญนะครับของวัดของปู่ด้วงย่าแดงนะครับ ในวันที่ 18 และวันที่ 19 นะครับ ตุลาคม 2568 นะครับเพิ่นจะมีงานทอดกฐินนะครับ มาร่วมทอดกฐินนำกันเด้อครับเด้อมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นกำลังสร้างอุโบสถนะครับ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ มาร่วมทำบุญนำกันเด้อครับเด้อทำบุญเพื่อหนุนดวงนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางตำลาวของปู่ด้วงและย่าแดงนะครับ เป็นวัดป่านะครับ วัดป่าแสงอรุณ เทพนิมิตนะครับ อยู่ที่บ้านหนองแสงนะครับ เดี๋ยววันที่ 18 19 ไปเจอกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวแอดมินจะเดินทางไปทำบุญกับปู่คือกันนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ 06668626 ปู่ด้วง ย่าแดง 11 31 51 และ 71 นะครับ ก็ขอให้โชคดี มีโชคลาภนะครับ ตำลาววันนี้นะครับ แต่สำหรับนางพญานะครับ รู้สึกว่าเพิ่นเขียนให้ซ่าๆ แต่ว่าชัดนะครับ ตัวแรกเป็นเลข 4 นะครับ เอาเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ว่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับแนวทาง ตัวเลขโชคลาภวันนี้นะครับ ตำลาวกับนางพญานะครับ ปู่ด้วงและขององค์ปู่ดำแสนสิริจันทรานะครับ องค์ปู่ดำก็จดไว้เด้อครับเด้อ ผู้ใดยังบ่ดูในไลฟ์สดหรือว่าดูทางช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ มาดูใหม่นะครับ FC ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ จดไว้นะครับ สำหรับแนวทางของปู่องค์ดำนะครับ ปู่องค์ดำเขียนให้ชัดเจน 3 ตัวนะครับ 014 410 นะครับ ตอนนี้ก็มาขอต่อกับนางพญานะครับ นางพญาเขียนให้ตัวแรกนะครับ เป็นเลข 4 นะครับ จะตรงกันบ่กับปู่องค์ดำนะครับ ถ้าเพิ่นเขียนให้ตรงกันส่วนมากจะบ่ค่อยพลาดนะครับ ก็พิจารณาเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขนะครับ แอดมินก็เสนอก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง 100% นะครับ ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆ ก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ขอให้โชคๆ มั่นๆ นะครับ ตำลาววันนี้นะครับ ตัวแรกนางพญาเขียนให้เลข 4 ชัดเจนนะครับ สำหรับ 429 แอดมินมาขอเมื่อวานนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ โอ้ย ถ้ากลับหัวเลข 9 เป็นเลข 6 แตก 3 ตัวพุ้นเด้อครับเด้อ แอดมินขออนุญาตได้ลงกันเด้อครับเด้อ รัฐบาลไทยเมื่อวานนะครับ เกือบแตก 3 ตัวนะครับ มารอลุ้นกันวันนี้นะครับ ไปตำลาวกับนางพญานะครับ นางพญาเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภมาหลายงวดติดเด้อครับเด้อ งวดนี้ผู้ใดเข้ามาก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปนำกันนะครับ ผู้ใดมีหนี้มีสินก็ขอให้ได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับ FC ท่านใดที่ร่ำรวยอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภ ตำลาววันนี้กับนางพญานะครับ ตัวแรกชัดเจนเป็นเลข 4 นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่ 2 เด้อครับ เดี๋ยวว่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ แต่ที่น่าสนใจนะครับ เลขดังนะครับ รับสายเขมรโอ้ยรับอิสราเอลนะครับเพิ่นให้มา141นะครับเพิ่นให้มา141นะครับกับบ่แน่เด้อครับเด้ออาจจะไปตำลาววันนี้พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ141เพราะว่าปูองค์ดำเพิ่นเขียนให้014นะครับ เป็นตัวเลขแนวทางของทางแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับและทาง Facebook นะครับแนวทางโชคลาภฝากติดตามด้วยทั้ง2ช่องทางนะครับบุญธรรมนำโชคทาง YouTube และ ทาง Facebook นะครับแนวทางโชคลาภนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมในช่องบุญธรรมหรือว่าจะเป็นแนวทางพาโชคนะครับแนวทางโชคลาภนะครับก็ให้โชคมันมาเด้อครับเด้อ
เจ๊ตังคือถือแต่บุญธรรม มาหอมมาหอม เอ้า ถ่ายข้าวเดียวได้20กว่าเหรียญแหม่บุญธรรมมาเบิ่งดูนี่ เอาลงที่หลังหมู่เด้อลงมื้อเช้านี่แหม
เจ๊บอกดังไม่ได้สด
ฮะ
ได้สด ได้สด ของหาพยา เป็นสูงหน่อยสูงสูง
แม่นี่แม่มาเบิ่งนี่
มาแล้วนะครับนางพญาเขียนให้ตัวที่สองนะครับ เอาชัดๆเด้อนางพญาเด้อ ขอให้แตก3ตัวนะครับเมื่อวานรัฐบาลไทยกับพิษไปตัวหนึ่งเด้อตำลาวก็ขอให้ FC เพิ่นได้มาติดตามก็ขอเพิ่นโชคดีมีโชคลาภเด้อนางพญาเด้อ เพราะว่าเมื่อวานมันผิดไปตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเลขเก้ากลับหัวเป็นเลข6ก็แตก3ตัวเด้อเมื่อวานนี้นะครับนางพญาเพิ่นเขียนให้นะครับ429นะครับนางพญาเพิ่นเขียนให้เมื่อวาน429นะครับวันนี้ไปขอตำลาวเด้อ FC ท่านใดนะครับที่ เข้ามาดูทางไลฟ์สดช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับดูอยู่ที่ไหนนะครับ ผู้ใดคอมเมนต์มาเป็นคนแรกก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อตำลาวขอให้แตก3ตัวนะครับ ผู้ใด มีได้กำเงินพันขอให้ได้กำเงินหมื่นนะครับ ผู้ใดได้กำเงินหมื่นก็ขอให้ได้กำเงินแสนเด้อมื้อแลงเด้อตำลาวกับนางพญานะครับ นางพญาเขียนให้ชัดเจนมากนะครับ ตัวแรกเป็นเลข4นะครับ ตัวที่2เป็นเลข2นะครับ สาธุเด้อครับเด้อ วันนี้แอดมินมาขอต่อนะครับ ขอรัฐบาลไทยเพิ่นก็ให้ผิดตัวเดียวนะครับ จะมาขอตำลาวต่อนะครับ เพื่อแก้มือนะครับ เย็นนี้นะครับ แก้มือมื้อแลงเด้อนางพญานะครับ ลูกหลานเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้ลูกหลานได้ปลดหนี้ปลดสินเด้อนางพญาเด้อ พร้อมด้วยนะครับ องค์ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในไลฟ์สดนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปนำกันเด้อครับเด้อ ผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ สวัสดีคุณทำเพื่อลูกนะครับ ดีใจมากนะครับ คนชุมพรนะครับ คนจังหวัดชุมพรนะครับ ขอให้โชคดีด้วยนะครับ สวัสดีนะครับนส.ประทีปนะครับ ขอให้โชคดีด้วยครับเด้อ เมื่อเช้านะครับแอดมินไปขอกับ ปู่องค์ดำตำลาววันนี้นะครับเพิ่นเขียนให้014นะครับ พิจารณาเด้อครับเด้อเพราะว่าเลขดังรัฐบาลไทยรับอิสราเอลนะครับเพิ่นให้มา141แต่ผลรางวัลบ่ออกรัฐบาลไทยนะครับ กับพิจารณาเด้อครับเด้อบางที่เพิ่นจะมาออกตำลาวก็ได้มื้อแลงนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณ ที่มาติดตามทางไลฟ์สดนะครับ แนวทางโชคลาภนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นช่องใหม่ของบุญธรรมนำโชคนะครับ ก็ฝากอีกทางนะครับ ทางช่อง YouTube บุญธรรมนำโชคนะครับ ไปกดติดตามไปด้วยครับเพื่อสำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าตำลาวนะครับ ทางช่อง YouTube บุญธรรมนำโชคนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ตอนนี้นางพญานะครับ มาขอกับนางพญาให้ไปตำลาวในวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวแรกเป็นเขียนให้ด้วยครับจะเป็นเลข4นะครับ ตัวที่2เป็นเลข2มารอลุ้นตัวที่3นะครับ เขียนตัวเก่าวะเนี่ย ทางไลฟ์สดตัวเลขอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ให้จดไว้นะครับ ตัวแรกเลข4ตัวที่2เลข2นะครับ ตัวที่3เดี๋ยวให้เพิ่นเขียนให้เพิ่นด้วยครับเด้อว่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ขอบคุณนะครับ ทำเพื่อลูกนะครับ สาธุนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภตำลาวนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ วันนี้นะครับ นางพญาอาจจะให้โชค 3 ตัวก็ได้นะครับ เมื่อวานผิดไปตัวหนึ่งนะครับเด้อ คิดว่าเพิ่นเขียนให้ตัวเก่านะครับ 429 นะครับ วันนี้นะครับ เอาให้เพิ่นเขียนชัดๆก่อนนะครับ ทางไลฟ์สดนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ มาเขียนคือกันแท้ตัวหนังสือ ไม่แน่นะครับ นางพญาอาจจะให้ 3 ตัวในวันนี้นะครับ ตำลาวนะครับ พิจารณาด้วยครับเด้อ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนมากนะครับ 429 924 นะครับ ผู้ใดยังบ่มีโชคนะครับ เมื่อวาน มื้อนี้ก็มาแก้มือกับนางพญาเด้อครับเด้อ 429 924 นะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ